เอาละค่ะ หลังจากเราได้โหมดนี้มาแล้วเราก็จัด deck เรียบร้อยแล้วนะ เรามาลองต่อสู้เป็นซอมบี้กันดูบ้างดีกว่า ลองเลย โอ้ ไป โฮโฮ อ่า ใช้สมองในการเล่นการ์ดนะคะ เพราะว่าเราฉลาด <laughs> ถ้าทำอะไรไม่ได้แล้วก็กด โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ไหนดูซิ เรา วางก่อนแล้วกัน มินินินจา has anti hero นะคะ ก็คือเจ้ามินินินจาเนี่ย จะมี anti hero เขาก็เลยแข็งแกร่ง ถ้าเกิดอยู่ในเลนที่แบบไม่มีอะไรมากั้นนะ อันนี้เขาลง การ์ดตัวนี้เรายังไม่เคยมีอ่ะ เมื่อคุณเล่นบีนจะสร้างสอง damage to zombie hero หรอ ตัวนี้เราไม่มีนะคะ ไม่ต้องกลัว คุณสามารถใช้สมองหรือว่า trick ที่หลังใน turn อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ ปาปารัสซี่ซอมบี้นะคะ เป็น Professional Party Zombie เหรอ นี่จะให้หนึ่งบวกหนึ่งเมื่อคุณเล่น trick นะคะ งั้นเราก็ลงไปเลยละกัน โอเค เขาบอกว่าให้ใช้ smoke bomb เพื่อจะหลบหนีไปจากเลนเหรอ อืม งั้นเรา move เจ้านี่นะ move ไปตรงนี้แล้วกัน เมื่อเราใช้ trick อันนี้ก็จะได้ด้วยนะ มันดีอย่างนี้นี่เอง เป็นซอมบี้มันดีอย่างนี้นี่เอง อันนี้ซอมบี้เล่นก่อน แล้วก็อ๋อเหมือนกันนะคะ อืม โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ย้ายซอมบี้แล้วก็ สร้างโบนัส attack เหรอ ย้ายแล้วกันนะคะ ย้ายมาอยู่ตรง นี้ นี่ คุ้มค่า อุ้ยเขาฟีดเรา อันนี้อะไรเนี่ย สร้างโบนัส attack ให้ซอมบี้นะคะ ลันลบลัน ไหนลอง ถ่ายรูปถ่ายรูป ขอลายเซ็นหน่อยครับ อันนี้การ์ด อะไรเนี่ย ดัมเมเยอร์ Dancing Sport Zombie เป็นซอมบี้กีฬา เวอร์ชันเต้นได้ <laughs> Smelly Zombie นะคะ ก็จะมี หลุมศพเหรอ มีป้ายหลุมศพ ลองลอง จั่วเลย จะทำอะไรล่ะ จั่วไปเลย จั่วกานะ อันนี้อะไรเนี่ย Smoke Bomb เดี๋ยวนะคะ ย้ายซอมบี้ ย้ายซอมบี้เหรอ งั้นเรา ย้าย ย้ายเล่นๆละกัน อุ้ย ว่าจะดูข้อมูลของน้องคนนั้นซะหน่อย โอเค เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราค่อยเอาการ์ดของซอมบี้ไปเล่นในลีกดูนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Lady FORTELL ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ